วันนี้ผมจะพาไปทำความรู้จักกับไดอารี่หน้าแรกของผมครับ ในหน้าแรกของผมเนี่ยผมได้บันทึกเกี่ยวกับเรื่องของความชอบเอาไว้ครับ แล้วก็มีคำถามนะครับ เป็นคำถามที่อยู่ในใจผมตลอดมา แล้วก็อาจจะเป็นคำถามที่อยู่ในใจของใครหลายๆคน ซึ่งตอนนี้ยังหาคำตอบไม่ได้ วันนี้ครับผมจะพาทุกท่านเนี่ยมาร่วมหาคำตอบด้วยกัน กับคำถามที่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย เราชอบอะไรกันแน่ครับ สิ่งที่เราชอบจริงๆเนี่ยมันคืออะไร ถ้าพูดถึงเรื่องความชอบนะครับ ผมไม่สามารถที่จะไปนิยามให้ได้นะครับว่าความชอบจริงๆแล้วเนี่ยมันนิยามด้วยอะไร เพราะว่าแต่ละคนครับก็มีมุมมองแตกต่างกัน ดังนั้นครับในเรื่องของความชอบ แต่ละคนก็จะมีนิยามที่แตกต่างกันออกไปอีกครับ โดยส่วนตัวของผมแล้วนิยามความชอบของผมก็คือการทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง ทำอะไรใดๆก็แล้วแต่นะครับ ทำแล้วอ่ะผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีความสุข แล้วหลังจากนั้นผมอยากจะกลับไปทำมันอีก อันนี้ผมจะเรียกมันว่าความชอบ แต่ว่าถ้าสิ่งไหนที่ผมทำแล้วมันมีความสุข แต่ว่าผมไม่อยากจะกลับมันไปทำมันอีกอะครับ ผมก็ยังไม่นิยามให้มันเข้าข่ายความชอบของผมนะครับ แต่หลายๆคนเนี่ยอาจจะนิยามว่าความชอบของเขาเนี่ยหมายถึงการทำบางสิ่งบางอย่างแล้วมีความสุข โดยอาจจะทำแค่ครั้งเดียว ก็เรียกว่าความชอบได้แล้ว แต่ของผมเนี่ย ความชอบคือการทำอะไรแล้วมีความสุข แล้วผมอยากกลับไปทำอีก อันนั้นเรียกว่าความชอบครับ ทีนี้ลองมา ดูคำถามของเราที่ผมจั่วหัวไว้ คนเราเนี่ยมันไม่จำเป็นนะครับ ต้องมีความชอบแค่อย่างเดียว ด้านใดด้านหนึ่ง เพราะว่าคนเราเนี่ยกว่าเราจะเติบโตขึ้นมา ตั้งแต่เด็กประถมมัธยมมหาลัย วัยทำงาน วัยเกษียณ จนถึงเราจากโลกนี้ไป เราต้องพบเจออะไรมากมาย ดังนั้นนะครับ ผมจึงคิดว่าความชอบของเราเนี่ย มันไม่ได้จำกัดแค่เพียงว่ามันต้องมีอันเดียวหรืออย่างเดียว ดังนั้นครับ ความชอบเนี่ยมันจึงมีเยอะมากๆสำหรับหนึ่งคน หนึ่งคนจะมีความชอบ2อย่าง3อย่าง10อย่าง100อย่าง1,000อย่าง ไม่แปลกครับ แต่คำถามคือว่าอะไรกันนะ ที่เราชอบที่สุด อะไรกันที่เราชอบที่สุด หรือบางทีครับ ความชอบ สิ่งที่เราคิดว่าเราชอบนั้นน่ะ จริงๆแล้วอ่ะ เราชอบมันจริงๆเหรอ หรือเราแค่คิดไปเอง ทีนี้ผมอยากย้อนไปอีกสักนิดนึง ว่าทำไมคนเราต้องมีความชอบหลากหลาย ด้วยเหตุที่ว่าการที่คนเราจะเติบโตเราจำเป็นต้องที่จะเรียนรู้หลายๆเรื่องครับ เช่นเมื่อตอนเด็กนั้นเราต้องเรียนรู้การลุกขึ้นมาเดิน หลังจากนั้นเราต้องมาเรียนรู้การเข้าอยู่กับเพื่อนๆเข้าอยู่กับสังคมในวัยอนุบาลหรือวัยก่อนอนุบาลเตรียมอนุบาล หลังจากนั้นเราเรียนชั้นประถมเราก็ต้องมาเรียนรู้ เพื่อที่จะเข้าไปอยู่ในสังคมของวัยประถม ระหว่างการเรียนรู้นั้นน่ะเราจะเกิดสิ่งที่เรียกว่าความสุขกับความทุกข์ถูกต้องไหมครับ ความสุข ของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันบางคน แค่การได้รับประทานอาหารอร่อยๆก็มีความสุข บางคนแค่ได้ไปเตะฟุตบอลกับเพื่อนก็มีความสุขแล้วครับดังนั้นเนี่ย เมื่อความสุขมันเกิดการทำอะไรแล้วมีความสุข ความสุขนั้นเนี่ยมันจะเปลี่ยนมาเป็นความชอบของเราเหมือนที่ผมได้ บอกว่านิยามความชอบของผมตั้งแต่ต้นคือการทำอะไรที่มีความสุขและผมอยากกลับไปทำอีกมันคือความชอบดังนั้นครับความสุขของผมเนี่ยและความสุขของหลายๆคนผมเชื่อว่ามันเกิดจากหลายๆสิ่งหลายๆปัจจัยดังนั้นมันจึงส่งผลย้อนกลับมาว่าทำไมเราจึงมีความชอบที่เยอะมากๆ ทีนี้ครับเราจะรู้ได้ยังไงล่ะว่าอะไรคือสิ่งที่เราชอบมากที่สุดหรืออะไรที่เราชอบมันจริงๆถ้าสำหรับตัวผมผมจะนิยามคำว่าสิ่งที่ผมชอบจริงๆนั้นเนี่ย ผมไม่ให้มันมีแค่อันเดียวนะครับ ผมให้มันมีหลายๆอัน หลายคนก็ย้อนกลับมาว่าเฮ้ยถ้ามันมีความชอบหลายอันคุณชอบหลายอันมันจะเรียกว่าชอบที่สุดได้ยังไงอันไหนคือ the best ใช่ครับในทางทฤษฎี คำว่า the best หรือคำว่าที่สุดมันจะมีเพียงหนึ่งเดียว เพราะสิ่งนั้น ที่เรานิยามว่ามันเป็นสิ่งที่ดีที่สุด the best ที่สุดหรือที่สุดเนี่ย ล้วนแล้วแต่เป็นหลักในเชิงวิทยาศาสตร์ ในมุมมองของผมนะครับการที่จะตัดสินอะไรว่าเป็น the best แล้วมีอยู่เพียงหนึ่งสิ่งมันคือวิทยาศาสตร์ครับเช่นอะไรครับเช่นสถิติโลกครับ Guinness World Record อันนี้มันคือที่สุดมันคือดีที่สุดเพราะมันมีสถิติเชิงคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ อะไรอีกล่ะครับการเรียนครับ ranking ของการเรียนเมื่อเราจบป .1 ป .2 ม.5 ม.6 เราจะมี ranking อันดับ1ของห้องอันดับ2ของห้องเกรดเฉลี่ยสูงที่สุดอันนั้นคือที่สุดครับแต่ถ้าเป็นความชอบนั้นผมคิดว่าอันเนี้ยมันเป็นเรื่องของสังคมศาสตร์ไม่ใช่วิทยาศาสตร์หรือคณิตศาสตร์ครับมันเป็นเรื่องของนามธรรมมันเป็นเรื่องของความรู้สึกมันเป็นเรื่องของอารมณ์มันเป็นเรื่องของศิลปะ มันไม่สามารถที่จะนำหลักการทางวิทยาศาสตร์หรือคณิตศาสตร์มาจับต้องได้นำมาจับมันได้ว่าเฮ้ย ไอ้นี่แหละคือสิ่งที่ดีที่สุดความชอบอันนี้คือสิ่งที่ดีที่สุดอันนี้คือสิ่งที่ดีที่สุดนะ สำหรับมนุษย์ครับมนุษย์เราเนี่ยมีจินตนาการมากกว่าผมคิดว่ามันมากกว่าคอมพิวเตอร์ซะอีกนะครับหลายคนคิดว่าตอนนี้คอมพิวเตอร์เนี่ยชนะเราทุกอย่างแต่ผมคิดว่ามีหนึ่งอย่างที่คอมพิวเตอร์ไม่สามารถชนะมนุษย์ได้ไม่ว่าจะอีก100 ปีหรือพันปีนั่นคือจินตนาการและสุนทรียศาสตร์ในการมองสิ่งต่างๆรอบตัวเพราะคอมพิวเตอร์ถูกตั้งโปรแกรมด้วยคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ส่วนมนุษย์นั้นมีโปรแกรมในสมองผ่านอารมณ์จิตใจนะครับผ่านทางสุนทรียศาสตร์ดังนั้นความชอบของมนุษย์ นะครับผมจึงมองว่ามันมีสิ่งที่ชอบได้หลายอย่างที่เป็นสิ่งที่ชอบมากที่สุด ผมจะเล่าให้ฟังนะครับว่าในประถมเนี่ยผมเคยชอบการเรียนมากๆเพราะอะไรครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าเมื่อผมตั้งใจเรียนผมชอบการเรียนผมทำให้แรงกิ้งผมเนี่ยมันสูงเช่นผมตั้งใจเรียนแล้วผมได้ลำดับที่1พอผมได้ที่1ผมมีความสุขพอมีความสุขผมก็อยากจะกลับมันไปทำอีกกลับไปทำมันอีกนะครับเพราะว่าผมยังเป็นที่1ที่2ที่3ไม่ให้ตก top 5หรือไม่ให้ตก top 10ของห้องเนี่ยผมจึงเรียกว่าเฮ้ยผมชอบการเรียนแต่พอมามัธยมครับผมก็รู้สึกว่าผมเนี่ยเริ่มรู้จักกับคำว่าการเล่นดนตรี ผมก็เลยหันไปเล่นดนตรีครับและผมก็รู้สึกว่าผมอยากจะกลับไปเล่นมันซ้ำๆย้ำๆเพราะทุกครั้งที่ผมเล่นดนตรีผมมีความสุขดังนั้นผมจึงให้อีกหนึ่งอย่างที่ผมชอบคือการเล่นดนตรี พอหลังจากนั้นมัธยมปลายครับผมรู้จักคำว่าการทำกิจกรรมนอกห้องเรียน ผมก็ได้ไปทำกิจกรรมนอกห้องเรียนกับเพื่อนๆในโรงเรียนเพื่อนๆต่างโรงเรียนหรือเพื่อนๆต่างจังหวัดหรือเพื่อนๆต่างประเทศมันทำให้ผมรู้สึกว่าผมมีความสุขที่ได้ enjoy ในการทำกิจกรรมกับเพื่อนเหล่านั้นมันทำให้เกิดความชอบขึ้นมาอีกหนึ่งอย่าง และทีนี้ครับ จนถึงมหาลัยผมก็มีความชอบอีกอย่างหนึ่งพอตอนนี้ผมมาทำงานผมก็มีความชอบอีกอย่างหนึ่งณตอนนี้ผมนั่งทำพอดแคสต์ผมก็คิดว่าผมชอบพูดผมก็เลยมีความชอบเพิ่มขึ้นมาอีกอย่างหนึ่ง แล้วทีนี้ถ้าจะให้ผมมานั่งตัดสินใจว่าผมชอบดนตรีมากกว่าพอดแคสต์ผมชอบพอดแคสต์มากกว่าการเรียนผมชอบการเรียนมากกว่ากิจกรรม ผมคงตัดสินใจไม่ได้หรอกครับเพราะว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ย ผมเนี่ยไม่รู้ว่าจะหาคำตอบของคำว่าชอบที่สุดไปเพื่ออะไรในเมื่อผมสามารถชอบหลายๆอย่างและทำให้มันเป็นที่สุดได้อย่าลืมนะครับว่าเหมือนที่ผมบอกไว้ว่าความชอบมันเป็นสุนทรียศาสตร์มันเป็นศิลปะมันเป็นด้านสังคมศาสตร์มันไม่ใช่วิทย์คณิตศาสตร์นะครับที่จะมีกฎตายตัวดังนั้นครับทุกท่านที่อยู่ตรงนี้ที่กำลังมองหาคำตอบว่าจริงๆแล้วฉันชอบอะไรกันนะ ผมเลยจะบอกทุกท่านว่าครับลองสังเกตดูอะไรที่เราทำมันแล้วเรามีความสุขและก็ไม่เป็นความทุกข์ของคนอื่นนะครับทำแล้วมีความสุขไม่เป็นความทุกข์หรือเดือดร้อนคนอื่นแล้วเราอยากจะกลับไปทำให้มันย้ำๆซ้ำๆทำแล้วมีความสุขและอยากกลับไปทำมันอีกอันนั้นแหละครับผมเรียกมันว่าเป็นความชอบที่สุดก็ได้ อย่างเช่นครับ น้อง A เขาชอบทานอาหารอร่อยๆแล้วเขาอยากกลับไปทานมันอีกและทุกครั้งที่น้อง A ได้ทานอาหารอันนั้นน้อง A รู้สึกว่ามีความชอบมากๆอยากทำอีกนี่แหละครับน้อง A ชอบรับประทานอาหารสิ่งนั้น น้อง B ครับ น้อง B ชอบในการวาดรูปน้อง B วาดรูปแล้วน้อง B มีความสุขพอวาดเสร็จน้อง B ก็อยากกลับไปทำมันอีก พอกลับไปทำมันอีกน้อง B ก็มีความสุขนี่แหละครับความชอบดังนั้นครับความชอบสำหรับผมเนี่ยมันไม่มี the best หรอกครับเพราะผมคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราชอบนั้นมันคือ the best สำหรับตัวเราเอง แต่ทีนี้ครับมันจะมีอีกคนอีกประเภทหนึ่งที่พยายามหาคำตอบว่าอะไรคือสิ่งที่เราชอบที่สุดเพื่อที่จะนำไปต่อยอดให้มันเกิดรายได้ถูกต้องไหมครับณปัจจุบันเราจะได้ยินคำว่าเราต้องทำงาน work job ในสิ่งที่เราชอบที่สุดและถนัดที่สุด ดังนั้นครับหลายคนจึงพยายามหาคำตอบให้ตัวเองว่าเราชอบอะไรที่สุดวะ พอเราชอบอะไรที่สุดวะเนี่ยเราจะทำอันนั้นแล้ว make money ได้ไหมวะ มันจึงเป็นคำถามที่วนเวียนอยู่กับเรามาโดยตลอดโดยที่เราก็ไม่รู้จริงๆนะครับว่าเราชอบอะไรกันแน่เพราะผมบอกแล้วครับว่าความชอบมันคือศิลปะมันคือสุนทรียศาสตร์นะครับดังนั้นครับถ้าสำหรับคนที่กำลังมองหาคำตอบว่าความชอบที่แท้จริงคืออะไรเพื่อที่จะนำมันไป work job และ make money ผมจึงเสนอแนวทางดังนี้ครับ ให้คุณครับเลือกสิ่งที่คุณชอบมาสักอย่างหนึ่ง คุณไม่ต้องคิดก็ได้นะครับว่ามันคือสิ่งที่คุณชอบที่สุดคุณชอบอาจจะไม่ชอบที่สุดก็ได้คุณเลือกมาสักอย่างหนึ่งแล้วคุณหาทาง work job กับสิ่งที่คุณชอบหาทาง make money จากสิ่งที่คุณชอบแล้วถ้าคุณทำมันได้ดีครับมันจะทำให้นะครับมันจะทำให้สิ่งที่คุณตั้งคำถามเนี่ยมันจะมีคำตอบ แต่ถ้าเมื่อไหร่นะครับที่คุณยังลังเลและก็พยายามหาคำตอบเหลือเกินนะครับว่า อะไรวะชอบอะไรวะจะทำอะไรดีวะที่ชอบที่สุดอันนี้ก็ไม่ชอบที่สุดอันนั้นก็ไม่ชอบที่สุดแล้วคุณยังไม่ลงมือทำมันสักทีคุณก็ไม่มีทางรู้หรอกครับว่าอะไรคือสิ่งที่คุณชอบที่สุดแล้วจะนำไป make money หรือนำไป work job ได้ดังนั้นครับสำหรับคนที่หาคำตอบว่าอะไรคือสิ่งที่ชอบที่สุดเพื่อที่จะไป make money แล้วก็คุณชอบอะไรคุณลองเลือกมาแล้วลองลงมือทำครับคุณไม่ต้องพยายามหาคำตอบครับคุณลงมือทำไปก่อนเลยครับคุณทำหลายๆอย่างครับมันจะต้องมีหนึ่งอย่างที่สำเร็จและ มันเป็นไปตามเป้าที่คุณตั้งธงเอาไว้อย่างแน่นอนครับสุดท้ายนี้ครับไม่ว่าความชอบของแต่ละคนเนี่ยมันจะคืออะไรผมคิดว่าการทำในสิ่งที่เราทำแล้วมีความสุขแล้วอยากกลับไปทำอีกแล้วไม่เดือดร้อนคนอื่นทำไปเถอะครับแล้วจะทำให้ชีวิตนี้ง่ายขึ้นและไม่ต้องคิดเยอะกับ ไม่ต้องคิดเยอะกับตัวเองไม่ต้องคิดเยอะกับชีวิตนะครับเพราะชีวิตของคนเราเนี่ยมันไม่ได้ยืนยาวขนาดนั้นอย่าเสียเวลาครับในการหาคำตอบว่าความชอบคืออะไรจงลงมือทำแล้วคุณจะพบเองว่าความชอบที่สุดของคุณและนำมันไปสู่เป้าหมายของคุณได้คืออะไรวันนี้ไดอารี่หน้าแรกของผมจบลงแล้วเจอกันใหม่หน้าที่2กับ My Diary ไดอารี่ของผมกับเท่ปฏิภาณกลางประพันธ์สวัสดีครับ